สวัสดีครับ รายการข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตัน กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งในเช้าวันอังคารที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ อยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล ร่วมด้วยคุณนิติการกำลังวันนำหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมานำเสนออาทิ ยูเครนเผยตึกในโรงเรียนที่เมืองคาร์คิฟถูกโจมตีโดยรัสเซียขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินลงนามกฤษฎีกาอนุมัติสัญชาติรัสเซียให้กับชาวยูเครนทุกคน ส่วนที่ญี่ปุ่นโบสถ์ที่ถูกอ้างว่าเกี่ยวข้องกับคดีสังหารอดีตนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะออกมาแถลงถูกโยงเพราะไม่พอใจในเรื่องนี้ ส่วนการตรวจสอบข่าวของ วี โอ เอ Polygraph ประเด็นรัสเซียจีนโหมข่าวต้นตอของโควิดมาจากห้องทดลองในสหรัฐจริงแค่ไหนติดตามได้ในช่วงรายงานข่าวนะครับ ส่วนที่ศรีลังกากำลังตกอยู่ในภาวะสุญญากาศหลังผู้ชุมนุมบุกเข้าที่พักผู้นำประเทศ ในส่วนของช่วงคำในข่าววันนี้ติดตามประเด็นตื่นตาไบเดนเผยภาพสีจากอวกาศครั้งแรกในประวัติศาสตร์ และปิดท้ายวันนี้ธุรกิจกำจัดหนูในสหรัฐคึกคักหลังปัญหาโลกร้อนทำประชากรหนูพุ่ง ทั้งหมดนี้และหลายประเด็นที่น่าสนใจในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ กรุงวอชิงตันครับและมาเริ่มกันที่ยูเครนครับ เจ้าหน้าที่ยูเครนแจ้งว่าการโจมตีทางอากาศของรัสเซียที่เมืองคาร์คิฟในวันจันทร์ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สาม รายและบาดเจ็บอีก ยี่สิบแปด รายนะครับ การโจมตีที่เมืองใหญ่อันดับสองของยูเครนครั้งนี้ได้สร้างความเสียหายต่อตึกที่เป็นโรงเรียนและที่อยู่ของอาศัยของประชาชนด้วย ผู้ว่าการเขตคาร์คิฟโอเลซีเนฮูบอฟกล่าวผ่านแพลตฟอร์ม Telegram ว่ารัสเซียพุ่งเป้าไปที่พลเรือน และเขาก็ประณามการโจมตีนี้ว่าเป็นการก่อการร้ายด้วยครับ
ค่ะไปดูอีกพื้นที่หนึ่งนะคะ สถานการณ์ในรัสเซียกันบ้าง โดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินค่ะ ได้ลงนามในกฤษฎีกาฉบับใหม่เมื่อวันจันทร์อนุมัติให้ชาวยูเครนทุกคนสามารถยื่นเรื่องขอสัญชาติรัสเซียได้อย่างรวดเร็วนะคะ
อืม
ทีนี้ก่อนหน้านี้มีเพียงประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตปกครองดอนเนสและลูฮันส์ทางภาคตะวันออกของยูเครน รวมทั้งผู้ที่อาศัยอยู่ในแคว้นซาปอริเชีย และแคว้นเคอร์ซอน ซึ่งล้วนอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลมอสโก ที่ได้รับอนุญาตให้เลือกยื่นขอสัญชาติรัสเซียได้นะคะ รายงานระบุว่าในเวลานี้ยังไม่มีความชัดเจนค่ะว่าจะมีชาวยูเครนที่เข้าข่ายนี้ไปยื่นขอสัญชาติรัสเซียกี่คน แต่ข้อมูลเท่าที่ผู้สื่อข่าวได้รวบรวมมานะคะ ระบุว่าในช่วงระหว่างปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นปีแรกที่รัสเซียเปิดโอกาสให้คนในดอนเนสและลูฮันส์ขอสัญชาติได้ และในปี สอง พันยี่สิบสอง มีประชากรยูเครนราว สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่ที่กลุ่มกบฏยึดครองอยู่ได้รับหนังสือเดินทางของรัสเซียไปแล้วนะคะเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะรัสเซียเพิ่งประกาศขยายโครงการมอบสัญชาติให้กับชาวยูเครนในแคว้นซาปอริเชียและแคว้นเคอร์ซอนนะคะแต่ว่าในเรื่องนี้ทางรัฐบาลยูเครนก็ไม่ได้ออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับกฤษฎีกาฉบับใหม่นี้แต่อย่างใดค่ะ
อืม ครับ
มาดูประเด็นที่น่าสนใจระหว่างสหรัฐและจีนหลายคนติดตามกันว่าผู้นำทั้งสองประเทศจะพบกันเมื่อไหร่
อืม อืม ครับ
ล่าสุดนะคะผู้นำสหรัฐและจีนวางแผนที่จะร่วมประชุมแบบออนไลน์ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะคุณนพรัตน์
ครับ
หลังจากที่นักการทูตระดับสูงของทั้งสองประเทศมหาอำนาจนั้นมีการพบปะหารือกันในช่วงที่มีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศในกลุ่ม
อืม
จี ยี่สิบ ที่อินโดนีเซียเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเจ้าหน้าที่รัฐบาลจีนค่ะเสนอจัดการประชุมให้กับประธานาธิบดีโจไบเดนและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม
อืม
ตามข้อมูลของแหล่งข่าวด้านการทูตที่ใกล้ชิดกับการประชุมระหว่างทีมงานของแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐและรัฐมนตรีต่างประเทศจีนหวังอี้นะคะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งใช้เวลานานถึง ห้า ชั่วโมงทีเดียวนะคะ
อืมครับ
โดยรัฐมนตรีบลิงเคนได้บอกกับ วี โอ เอ ในการแถลงข่าวที่กรุงเทพเมื่อวันอาทิตย์นะคะว่าการประชุมระหว่างประธานาธิบดีสีและประธานาธิบดีไบเดนนั้นความคาดหวังของเราก็คือทั้งสองจะมีโอกาสได้หารือกันในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้แต่พอผู้สื่อข่าวถามต่อนะคะว่าผู้นำทั้งสองจะร่วมหารือกันตัวต่อตัวในเดือนพฤศจิกายนซึ่งไทยนั้นจะเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปกและอินโดนีเซียก็จะเป็นเจ้าภาพการประชุม
อืม
จี ยี่สิบ หรือไม่ทางรัฐมนตรีบลิงเคนตอบว่าไม่สามารถพูดถึงสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี้ได้ค่ะคุณนพรัตน์
ครับ และในส่วนการประชุมระหว่างทีมงานของรัฐมนตรีบลิงเคนและรัฐมนตรีหวังนะครับ เจ้าหน้าที่อาวุโสรายหนึ่งจากกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเปิดเผยว่ามีการแลกเปลี่ยนเชิงลึกในหลายประเด็น โดยเฉพาะในส่วนที่สหรัฐไม่เห็นด้วย ทั้งเรื่องของสิทธิมนุษยชน และความกังวลเกี่ยวกับความมั่นคงในแถบช่องแคบไต้หวันด้วยครับ นอกจากนั้นทั้งสองฝ่ายยังมีการหารือกรณีการดำเนินงานด้านสิทธิมนุษยชนของรัฐบาลจีนด้วย โดยรัฐมนตรีบลิงเคนพูดอย่างชัดเจนเกี่ยวกับชาวอเมริกันเชื้อสายจีนที่ถูกคุมขังโดยไม่ถูกต้องที่เกี่ยวเนื่องกับประเด็นสิทธิมนุษยชน รวมทั้งพลเมืองของจีนเองที่สหรัฐมีความกังวลอย่างมากอยู่ด้วยนะครับ จากที่แถบนี้เราไปต่อกันที่ญี่ปุ่นกันบ้างครับ กลุ่มศาสนาคริสต์ในญี่ปุ่นที่ชื่อ Unification Church แถลงข่าวในวันจันทร์ว่าหลังจากตกเป็นข่าวว่าแม่ของเทสึยะยามากามิ ผู้ต้องสงสัยคดีสังหารอดีตนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะเป็นสมาชิกของโบสถ์นี้ ทางโบสถ์ได้ออกมากล่าวครับว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังสืบสวน การคาดเดาของสื่อที่ว่ายามากามิเกิดความไม่พอใจต่อโบสถ์แห่งนี้เนื่องจากแม่ของเขาบริจาคเงินให้กับกลุ่ม Unification Church ซึ่งสื่อรายงานด้วยว่าต่อมาเธอได้กลายเป็นบุคคลล้มละลายในปี สองพันสอง หรือประมาณ ยี่สิบ ปีก่อนครับ ทั้งนี้กลุ่มผู้นำ Unification Church ของญี่ปุ่น โทมิฮิโร่ ทานากะ กล่าวที่งานแถลงข่าวด้วยว่าในภาพรวมนะครับ ทางโบสถ์ได้รับเงินบริจาคก้อนใหญ่จากสมาชิกบางคน แต่ว่าไม่มีใครถูกบังคับ ทานากะบอกปัดที่ให้ความสนใจถึงการคาดเดาของสื่อครับ และกล่าวว่าไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าแรงจูงใจของผู้ต้องสงสัยคืออะไร กลุ่มศาสนานี้ยังรู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่า Family Federation for World Peace and Unification ซึ่งมีผู้ก่อตั้งคือซุนเมียงมูลชาวเกาหลีใต้ผู้ล่วงลับไปแล้วครับ และเขามีธุรกิจมากมายนับร้อยร้อยแห่ง ทั้งโรงพยาบาลหนังสือพิมพ์ และมหาวิทยาลัยในหลายประเทศด้วย ในส่วนของตัวยามากามินะครับ ผู้ต้องหาในคดีนี้ยังอยู่ในการควบคุมตัวของตำรวจ แล้วก็ไม่สามารถออกมาแสดงความคิดเห็นใดๆได้ครับ
ค่ะไปอัปเดตสถานการณ์โควิดกันต่อนะ คุณนพรัตน์การกลายพันธุ์ของโควิดที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว
ครับ
ก็มีสายพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ติดต่อได้รวดเร็วและง่ายขึ้นนะคะ จนตอนนี้นักวิทยาศาสตร์เริ่มเกิดความกังวลแล้ว เพราะว่ามีโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่ชื่อ บี เอ สองจุดเจ็ดห้า ค่ะคุณนพรัตน์
อืม
อาจกลายเป็นไวรัสกลายพันธุ์ที่สามารถแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วฝ่าด่านภูมิคุ้มกันที่คนเรามีได้จากวัคซีนหรือว่าการติดเชื้อครั้งก่อนหน้านี้ได้ด้วยแต่ว่ายังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะคะว่าไวรัสสายพันธุ์นี้จะทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยที่รุนแรงกว่าไวรัสโอมิครอนสายพันธุ์ย่อยอื่นๆ
อืม
ซึ่งรวมถึง บี เอ ห้า ที่กำลังระบาดอยู่ทั่วโลกในตอนนี้หรือไม่นะคะ โดยลีปีทูกราวนะคะนักวิทยาศาสตร์จาก Council of Scientific and Industrial Research Institute of Genomics and Integrative Biology ในกรุงนิวเดลีบอกว่าไวรัสกลายพันธุ์นี้ถูกตรวจพบในหลายรัฐของอินเดียแล้วนะคะและมีทิศทางการแพร่ระบาดในแบบที่รวดเร็วกว่าสายพันธุ์อื่นด้วยและยังมีรายงานการตรวจพบในอีก
อืม
สิบ ประเทศค่ะ
ครับ
ซึ่งรวมถึงออสเตรเลียเยอรมนีสหราชอาณาจักรและแคนาดาแล้วก็เจอที่ฝั่งตะวันตกของอเมริกาแล้วด้วยตอนนี้และแม้จะมีความกังวลนะคะว่าไวรัสกลายพันธุ์นี้จะมีความสามารถในการฝ่าด่านแอนติบอดีที่ได้มาจากวัคซีนหรือว่าการติดเชื้อครั้งก่อนๆได้แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญก็ย้ำนะคะว่าวัคซีนและวัคซีนกระตุ้นภูมิหรือ
อืม
booster นั้นยังคงเป็นมาตรการป้องกันอาการป่วยโควิดขั้นรุนแรงได้อยู่ดีค่ะ
อืม ครับ ในส่วนของเรื่องของโควิดที่หลายคนยังสงสัยว่าสรุปมาจากไหน มีประเด็นข่าวครับเมื่อเร็วนี้สื่อรัสเซียและทางการจีน ตีความโดยใช้คำพูดเพียงครึ่งหนึ่งของผู้ที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการติดตามการระบาดของโควิด สิบเก้า ของวารสารการแพทย์นานาชาติ The Lancet นะครับ และรายงานว่าต้นตอของโควิดนั้นมาจากห้องทดลองในสหรัฐ ซึ่งคุณจนินภักดีธรรมก็มีรายละเอียดของผู้สื่อข่าว วี โอ เอ William Echols จากฝ่าย Polygraph ที่ทำหน้าที่ตรวจสอบข่าวสารในข้อเท็จจริงในกรณีข้างต้นมานำเสนอครับ
จากกรณีที่สำนักข่าว อาร์ ที หรือ Russia Today และรัฐบาลจีนออกมากล่าวว่าเชื้อโคโรนาไวรัสอาจมีต้นตอมาจากห้องทดลองในสหรัฐ เพราะอาจารย์เจฟฟรีย์แซกประธานคณะกรรมาธิการติดตามการระบาดของโควิด สิบเก้า ของวารสารการแพทย์นานาชาติ The Lancet และนักเศรษฐศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย เป็นผู้ยืนยันข้อมูลข้างต้นค่ะ ฝ่ายตรวจสอบข่าวสารของสำนักข่าว วี โอ เอ Polygraph พบว่าเป็นการบิดเบือนความจริงในคำกล่าวของนักวิชาการผู้นี้เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาอาจารย์แซกพูดถึงเรื่องการพัฒนาโลกที่ยั่งยืนหลังโควิดที่ศูนย์ค้นคว้าเกตเซ็นเตอร์ที่กรุงมาดริดที่ประเทศสเปน ในการร่วมงานเสวนาครั้งนี้อาจารย์แซกกล่าวว่าผมค่อนข้างแน่ใจว่าโควิด สิบเก้า เกิดจากเทคโนโลยีชีวภาพในห้องทดลองของสหรัฐไม่ได้เกิดตามธรรมชาติผมได้ศึกษาเรื่องนี้อย่างละเอียดมาถึงสองปีโดยตามความคิดเห็นของผมผมคาดว่ามันเป็นข้อผิดพลาดของเทคโนโลยีชีวภาพไม่ใช่อุบัติเหตุที่มาจากการแพร่เชื้อตามธรรมชาติหรือ natural spillover ผมเลยต้องขอพูดให้กระจ่างเลยว่าเราไม่ทราบชัดเจนแต่ตอนนี้เรามีหลักฐานเพียงพอที่จะสอบสวนได้และควรจะมีคนสอบสวนแต่ไม่ว่าจะสหรัฐหรือที่ไหนก็ไม่เลือกที่จะทำการสอบสวนนั่นอาจเป็นเพราะเหตุผลที่แท้จริงคือไม่มีใครต้องการให้รู้ถึงความลับที่เก็บซ่อนไว้มากเกินไปหลังจากนั้นไม่นานค่ะสื่อบางแห่งเช่น อาร์ ที ของรัสเซียได้ตีความหมายของคำพูดของอาจารย์แซกโดยการพาดหัวข่าวที่ว่าประธานคณะกรรมาธิการแลนเซ็ตชี้โควิด สิบเก้า อาจเกิดจากห้องแลบในสหรัฐและ Republic World ของอินเดียพาดหัวว่าหัวหน้าคณะกรรมาธิการแลนเซ็ตอ้างโควิด สิบเก้า อาจหลุดออกมาจากห้องแลบชีวภาพในสหรัฐไม่ได้มีการแพร่เชื้อตามธรรมชาติเป็นต้นค่ะทางด้านโฆษกกระทรวงต่างประเทศของจีนหัวซินหยิงออกมาให้ความเห็นด้วยว่าคำพูดของนายแซกได้สนับสนุนถึงประเด็นที่รัฐบาลปักกิ่งพยายามย้ำมายาวนานว่าสหรัฐควรถูกสอบสวนว่าอาจเป็นประเทศต้นตอของการกำเนิดโคโรนาไวรัสอย่างไรก็ดีค่ะทางการจีนไม่เคยนำเสนอหลักฐานใดๆที่ชัดเจนเพื่อสนับสนุนคำกล่าวหานี้และห้องทดลองในสหรัฐนั้นได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาข้างต้นถึงหลายครั้งแล้วฝ่ายตรวจสอบข้อมูลข่าวสาร Polygraph ของสำนักข่าว วี โอ เอ ชี้ว่าคำพูดของอาจารย์แซกสร้างความสับสนให้แก่ผู้คนจริงแต่สื่อบางแห่งสรุปใจความสำคัญของสิ่งที่อาจารย์ดังกล่าวพูดโดยมีการบิดเบือนบางจุดเช่นย่อคำว่าเทคโนโลยีชีวภาพในห้องทดลองของสหรัฐให้กลายเป็นห้องแลบในสหรัฐและเติมแต่งว่าอาจารย์แซกใช้คำว่าโควิดหลุดออกจากห้องทดลองในสหรัฐหนำซ้ำสื่อเหล่านี้ยังลดความสำคัญของคำเตือนที่อาจารย์แซกบอกว่าผมเลยต้องขอพูดให้กระจ่างเลยว่าเราไม่ทราบชัดเจนด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาอาจารย์แซกได้ตีพิมพ์ความคิดเห็นเชิงลึกร่วมกับนิวแฮร์ริสันอาจารย์วิสัญญีวิทยาและเภสัชศาสตร์จากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียในวารสาร Proceedings of the National Academy of Sciences โดยทั้งคู่คาดว่าโควิดอาจเกิดขึ้นมาจากการค้นคว้าวิจัยร่วมกันระหว่างสหรัฐและจีนและย้ำว่าเราไม่ได้ระบุว่า ซาร์โคฟทู เกิดจากการผสมปรุงแต่งในห้องแลบแต่มีความชัดเจนว่าอาจเป็นไปได้เราระบุได้ว่าจนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ที่โปร่งใสหรือละเอียดอย่างใดๆโดยใช้หลักฐานที่มีอยู่ในสหรัฐเลยฝ่ายตรวจสอบข้อมูลข่าวสาร Polygraph ของสำนักข่าว วี โอ เอ ได้ติดต่อไปยังอาจารย์แซ็กส์และขอให้อธิบายถึงเรื่องต้นตอของโคโรนาไวรัสที่เขากล่าวที่สถาบันค้นคว้าเกตที่กรุงมาดริดแต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับใดๆค่ะหลังจากนั้นนะคะวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมทั้งอาจารย์แซ็กส์และนิวได้ตีพิมพ์ความคิดเห็นภายใต้ชื่อคำถามเกี่ยวกับต้นตอของโควิด สิบเก้า ที่ยังไม่มีคำตอบในหนังสือพิมพ์ The Boston Globe ซึ่งระบุว่า ต้นตอของโควิด สิบเก้า นั้นยังเป็นเรื่องที่ไม่มีใครทราบ แต่การพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพในห้องทดลองของสหรัฐที่ล้ำสมัยอาจมีส่วนช่วยในจุดกำเนิดไวรัสนี้ ในบทความที่ทั้งสองร่วมกันเขียนในหนังสือพิมพ์ Boston Globe นะคะ อาจารย์แซคและนิวได้พุ่งความสนใจไปยังลักษณะเด่นของพันธุกรรมของ ซาร์สโคฟทู ค่ะ ที่ช่วยให้ไวรัสสามารถเข้าสู่และทำให้เซลล์ของมนุษย์ติดเชื้อได้ค่ะ พร้อมตั้งคำถามว่าลักษณะเด่นนี้เกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือถูกใส่เข้าไปในไวรัสด้วยการปรุงแต่งของห้องแลบค่ะแต่เนื่องด้วยบทบาทที่ได้รับการยอมรับในแวดวงวิชาการของอาจารย์แซคที่เป็นถึงประธานคณะกรรมาธิการวารสาร The Lancet ความคิดเห็นต่างๆที่ถูกนำเสนอผ่านบทความของอาจารย์ท่านนี้จึงยิ่งเป็นเหมือนเชื้อไฟให้มีการถกเถียงเกี่ยวกับต้นตอของโควิดกันอย่างร้อนแรงมากขึ้นในหมู่นักวิจัยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ นักวิจัยบางรายกล่าวหาอาจารย์แซคว่ามักพูดเข้าข้างจีนตลอดเวลา โดยมีการยกตัวอย่างในอดีต เช่นบทความของเขาที่รับการตีพิมพ์เมื่อปีคศสองพันสิบแปด ภายใต้หัวข้อสหรัฐต่างหากไม่ใช่จีน ที่เป็นภัยคุกคามต่อหลักนิติธรรมระหว่างประเทศ หลังจากมีรายงานข่าวการจับกุมผู้บริหารของหัวเว่ยในแคนาดาค่ะ และล่าสุดเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา อาจารย์แซควิจารณ์สหรัฐอย่างรุนแรง ซ้ำยังโทษความต้องการเข้าร่วมองค์การนาโต้ของยูเครนว่าเป็นเหตุที่ทำให้ถูกรัสเซียรุกราน ซึ่งประเด็นข้างต้นนั้นเป็นสิ่งที่จีนมักหยิบยกเอามาใช้พูดเป็นประจำค่ะ จนินภักดีธรรม วี โอ เอ ภาคภาษาไทยรายงาน
ขอบคุณครับคุณจนินขณะที่ท่านกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ มาติดตามสถานการณ์ที่ศรีลังกากันต่อครับหลังจากที่เกิดความโกลาหลในศรีลังกาในช่วงสุดสัปดาห์นะครับฝ่ายการเมืองก็พยายามหาทางออกให้กับภาวะสุญญากาศของประเทศโดยสภาจะเลือกประธานาธิบดีคนใหม่ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ตามรายงานของรอยเตอร์ท่ามกลางความไม่พอใจของประชาชนต่อเศรษฐกิจที่พังทลายลงครับ ประธานสภาผู้แทนราษฎรมหินทายาปาอาเบวาเดนากล่าวว่าจะมีการประชุมสภาในวันศุกร์นี้และในอีกห้าวันจากนั้นจะลงมติเลือกประธานาธิบดีครับส่วนสำนักข่าว เอ พี รายงานไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าประชาชนยังคงปักหลักยึดทำเนียบประธานาธิบดีโคถาพยะรัชปักษะและบ้านของนายกรัฐมนตรีรานินวิกรมสิงเหและเรียกร้องให้ทั้งสองลาออกจากตำแหน่งครับในวันจันทร์ เอ พี ระบุว่าผู้นำฝ่ายค้าน จากสองพรรคยังเจรจากันไม่ได้ยังไม่มีข้อสรุปนะครับว่าผู้ใดจะมารับตำแหน่งนายกและประธานาธิบดีคนต่อไปในส่วนของประธานาธิบดีราชปักษากล่าวว่าเขาจะลงจากตำแหน่งในวันพุธนี้ตามข้อมูลของประธานสภาผู้แทนราษฎรครับส่วนผู้ประท้วงยืนยันว่าจะไม่ถอยจนกว่าผู้นำทั้งสองจะลาออกอย่างเป็นทางการขณะเดียวกันในคำแถลงผ่านคลิปวิดีโอนายกวิกรมสิงเหย้ำว่าจะทำงานต่อจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ครับเพราะเขาต้องการดำเนินตามกรอบของรัฐธรรมนูญ นอกจากนั้นรัฐมนตรี เก้า คนในรัฐบาลประกาศด้วยว่าจะลาออกจากตำแหน่งโดยทันทีเพื่อเปิดทางให้เกิดรัฐบาลที่มีตัวแทนของทุกพรรคเป็นสมาชิกตามข้อมูลของรัฐมนตรียุติธรรมวิจายาดาสะราชปักษีครับ
ค่ะในส่วนของประธานาธิบดีราชปักษาตอนนี้ยังไม่มีใครทราบนะคะว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนแต่สำนักงานของเขาระบุในวันอาทิตย์ว่าได้สั่งให้มีการนำก๊าซหุงต้มออกแจกจ่ายประชาชนซึ่งเรื่องนี้ทางสำนักข่าว เอ พี ระบุว่าคือสัญญาณว่าเขายังทำงานในตำแหน่งผู้นำประเทศอยู่และการเดินขบวนประท้วงของประชาชนเป็นเวลาหลายเดือนที่ไม่พอใจในการบริหารจัดการเศรษฐกิจและปัญหาคอร์รัปชันนำไปสู่ภาวะสินค้าขาดแคลนขั้นวิกฤตนะคะทำให้ฐานอำนาจของตระกูลการเมืองราชปักษาแทบพังครืนลงหลังจากปกครองประเทศหลายสมัยในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรีรานิลวิกรมสิงเหอธิบายลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันเสาร์โดยบอกว่ามีนักการเมืองคนหนึ่งทวีตข้อมูลที่บิดเบือนว่าตนจะไม่ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในการประชุมที่จะมีขึ้นและทำให้ประชาชนเข้าไปบุกบ้านของเขาและจุดไฟเผานะคะโดยนายกวิกรมสิงเหก็กล่าวด้วยว่าเหตุวางเพลิงที่เกิดขึ้นที่บ้านของเขานั้นทำให้เขาสูญเสียสมบัติล้ำค่าที่สุดซึ่งคือหนังสือ สองพันห้าร้อย เล่มในห้องสมุดที่มีหนังสือเก่าจากยุคอาณานิคมโปรตุเกสและดัตช์ในช่วงคริสตทศวรรษที่ สิบหก และ สิบเก้า รวมทั้งหนังสือเก่าเกี่ยวกับศาสนาพุทธตลอดจนของเก่าเกี่ยวกับศาสนาพุทธภาพเขียนประวัติศาสตร์และหนังสือที่มีลายเซ็นผู้นำโลกหลายคนนะคะซึ่งเขาก็วางแผนที่จะนำไปบริจาคให้กับสถานศึกษาเมื่อเขาเสียชีวิตลงไปค่ะ
ครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่เราจะนำมาเสนอเมื่อมีพัฒนาการต่อไปนะครับมาดูที่การซื้อขายหลักทรัพย์ที่ตลาดหลักทรัพย์สหรัฐในวันจันทร์ตามเวลาในสหรัฐกันบ้างนะครับดัชนีดาวโจนส์ปรับลดลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะปิดที่ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม จุดครับส่วน เอส แอนด์ พี ร่วง หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบสี่ จุด NASDAQ ร่วงหนักกว่าครับ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะปิดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง จุด ส่วนราคาทองคำในวันนี้ซื้อขายลดลง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดดอลลาร์เก้าสิบเซนต์ต่อออนซ์ครับมาถึงช่วงคำในข่าววันนี้นะครับที่เรื่องราวของประวัติศาสตร์วงการอวกาศครับเมื่อสหรัฐก็บอกว่าเตรียมจะเผยแพร่ภาพสีจากอวกาศซึ่งเป็นบันทึกมาจากกล้องโทรทัศน์เป็นครั้งแรกนะครับซึ่งเขาบอกอาจจะเป็นหนทางในการพัฒนาการศึกษาการค้นคว้าดาราศาสตร์ต่อไปใช่ไหมครับคุณนิติการ
ค่ะเรื่องนี้น่าสนใจนะคะ โดยพาดหัวข่าวของ วี โอ เอ ระบุว่า Biden to unveil first full color images from Webb telescope หมายความว่าไบเดนเตรียมเผยภาพสีครั้งแรกจากกล้องโทรทัศน์อวกาศเว็บนะคะ ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ทั่วโลกรอคอยนะคะสำหรับการเผยภาพสีจากอวกาศครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มาจากกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บซึ่งจะมาเผยแพร่โดยทำเนียบขาวเป็นครั้งแรกในโลกเมื่อวันจันทร์นะคะ โดยประธานาธิบดีโจไบเดนเป็นผู้เผยภาพดังกล่าวร่วมกับบิลเนลสันผู้อำนวยการนาซานะคะโดยนาซาเองก็มีแผนที่จะเผยแพร่ภาพสีอวกาศเพิ่มเติมตลอดทั้งสัปดาห์นี้ และว่านี่จะเป็นการแสดงศักยภาพของกล้องโทรทัศน์ในระดับที่เต็มกำลังนับตั้งแต่กล้องตัวนี้นำมาใช้ในปฏิบัติภารกิจไขความลับของจักรวาลด้วยคลื่นอินฟราเรดกล้องโทรทัศน์เจมส์เว็บนะคะมีมูลค่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ค่ะออกแบบมาเพื่อใช้ในการศึกษาดาราศาสตร์อินฟราเรดก็คือ การศึกษาวัตถุที่มองเห็นได้ในระดับคลื่นอินฟราเรดก็คือตาเราจะมองไม่เห็นนะคะแต่ว่าในระดับคลื่นอินฟราเรดนั้นจะเห็นภาพขึ้นมา
อืม ครับ
เส้นผ่านศูนย์กลางของกล้องนี่คือ
อืม
หกจุดห้า เมตรแล้วก็เริ่มปฏิบัติหน้าที่ในอวกาศเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคะคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ
อืม อืม
ขอเสนอคำว่า color จากพาดหัวข่าวนี้นะคะ
อืม
เป็นคำคุณศัพท์แปลว่าสีค่ะ ทีนี้มาดูคำว่า color ที่ทำหน้าที่เป็นคำนามกันบ้าง ก็ให้ความหมายว่าสีเหมือนกันไปดูการใช้ในประโยคกันนะคะ
อืม
ตัวอย่างเช่น Will and Mary gaze at the sky at sunset, mesmerized by its colors. หมายความว่า วิลกับแมรี่จ้องมองไปที่ท้องฟ้าในช่วงพระอาทิตย์ตก และถูกสะกดด้วยสีสันของมันนะคะคำว่า color ที่เป็นคำนามนี้ยังแปลได้ว่าสีสันในเชิงนามธรรมด้วย
อืม
แปลว่าสีสันของชีวิตประมาณนี้
อืม
ไปดูการใช้ในบทสนทนาระหว่างนักข่าวกับซูเปอร์สตาร์เพลงป๊อปกันนะคะ
อืม
ตัวอย่างเช่น How would you remember this world tour concert in Bangkok? นักข่าวบอกว่าคุณจะจดจำงานคอนเสิร์ต World Tour ที่กรุงเทพนี้ไว้อย่างไรคะ
อืม ซูเปอร์สตาร์ก็ตอบว่า It's full of colors and great hospitality from the fans หมายความว่าเต็มไปด้วยสีสันและความเป็นเจ้าบ้านที่ยอดเยี่ยมจากแฟนๆเลยครับ
เมื่อสักครู่เป็นเป็นนักข่าวถามภาษาอังกฤษไปลืมแปลนะคะ
อืม อืม
ถ้าเป็นคำกริยาค่ะคำว่า color หมายถึงใส่สีหรือระบายสีนะคะ ไปดูการใช้ในบทสนทนาระหว่างคู่สามีและภรรยากันนะคะ ตัวอย่างเช่น Honey, what is the plan for our son's playdate tomorrow? ภรรยาบอกว่าที่รัก พรุ่งนี้มีแผนพาลูกไปเล่นกับเพื่อนไว้ยังไงบ้างจ๊ะ
สามีมองบนแล้วก็บอกว่า I will let him and his friends color the sidewalk with chalks แปลว่าผมว่าจะปล่อยลูกๆกับเพื่อนๆระบายสีแถวทางเท้าด้วยชอล์กอะครับ
อืมเป็นไอเดียที่น่ารักนะคะ นอกจากนี้ค่ะคำว่า color ยังแปลว่าส่งอิทธิพลต่อด้วย ตัวอย่างเช่น Ben's experience in the military colors the style of his fatherhood. หมายความว่าประสบการณ์ของเบนเมื่อครั้งเป็นทหารนั้นส่งอิทธิพลต่อวิถีการเป็นพ่อคนของเขาค่ะ บางทีนะคะคำว่า color ที่เป็นคำกริยานั้นแปลว่า ตีสีใส่ไข่ เกินจริง หรือเวอร์เกินไปนะคะ ไปดูการใช้ในบทสนทนาระหว่างนักศึกษากับอาจารย์กันค่ะ ตัวอย่างเช่น What do you think about my findings from the survey? นักศึกษาบอกว่า อาจารย์คิดยังไงกับผลการสำรวจความเห็นที่หนูทำมาคะ
อืมอาจารย์ก็คิดแล้วบอกว่า I suspect that a biased selection of responders may have colored the result of this questionnaire หมายความว่าผมสงสัยว่าการเลือกผู้ตอบแบบสอบถามที่มีแนวคิดเอนเอียงเนี่ยอาจทำให้ผลของแบบสอบถามนี้ดูเกินจริงไปนะ
ค่ะเอาละค่ะ อาจารย์ดูทรงภูมินะคะะมาส่งท้ายคำในข่าววันนี้ค่ะ ด้วยคำคมจากออสการ์เดลาเรนตานะคะ ดีไซเนอร์ระดับโลกชาวโดมินิกัน ซึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า Gardening is how I relax. It's another form of creating and playing with colors. หมายความว่าการทำสวนเป็นวิธีผ่อนคลายของผม มันเป็นอีกรูปแบบของการสร้างสรรค์และเล่นกับสีสันต่างๆด้วยค่ะ คุณนพรัตน์เราชอบ
ครับ
gardening กันใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ ก็ไม่มี garden ก็จะ gardening ให้ได้นะครับ <laughs> อพาร์ตเมนต์เราก็จะมีต่อไปนะครับ โอเคครับ ก็พักอีกสักครู่นะครับ กลับมาช่วงสุดท้ายเกี่ยวกับผลกระทบของภาวะโลกร้อนน่าสนใจมากครับ อย่างที่เกริ่นไว้นะครับ ผลกระทบอีกข้อจากปัญหาภาวะโลกร้อนนะครับ คือการเพิ่มขึ้นของประชากรมิกกี้เมาส์ไม่ใช่ครับ ประชากรหนูในสหรัฐและแคนาดาครับ ที่บอกปรับขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนทำให้ผู้คนต้องมาส-มาสนใจสัตว์ไม่พึงประสงค์นี้มากขึ้น
ค่ะ
ขณะที่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องก็คึกคักจากจำนวนผู้ใช้บริการมากมายเลยครับ คุณคมสันศรีธนบุญชัยมีรายงานเรื่องนี้จาก วี โอ เอ มานำเสนอส่งท้ายครับ
ครับนักวิจัยกล่าวว่าอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นและฤดูหนาวที่มีความอบอุ่นมากขึ้นได้เพิ่มจำนวนประชากรของหนูเท้าขาวซึ่งเป็นสัตว์จำพวกหนูที่มีขนาดเล็กและมีประชากรมากที่สุดในสัตว์สายพันธุ์นี้โดยพบเห็นได้มากนะครับในพื้นที่ตะวันออกของประเทศสหรัฐรวมไปถึงประเทศแคนาดา ในฤดูหนาวปีที่ผ่านมาการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับสภาพอากาศทางภาคตะวันออกและตอนกลางของประเทศสหรัฐพบว่าอุณหภูมิเฉลี่ยในพื้นที่ดังกล่าวสูงมากกว่าที่เคยมีมาโดยนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ค่าเฉลี่ยอุณหภูมิในฤดูหนาวของทุกรัฐเพิ่มขึ้นอย่างน้อย หนึ่ง องศาฟาเรนไฮต์หรือ ศูนย์จุดหก องศาเซลเซียส ขณะที่รัฐทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและแถบพื้นที่ภูมิภาค Great Lakes ที่อยู่ระหว่างรอยต่อพรมแดนสหรัฐและแคนาดามีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นมากกว่า สาม องศาฟาเรนไฮต์หรือ หนึ่งจุดเจ็ด องศาเซลเซียส คริสติน ฟลอยด์นักชีววิทยาด้านสัตว์ป่าจากมหาวิทยาลัย University of Rhode Island อธิบายว่าปกติแล้วหนูเหล่านี้จะมีจำนวนลดลงในช่วงฤดูหนาวแต่จากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงส่งผลให้ฤดูหนาวมีความอบอุ่นทำให้หนูเหล่านี้มีชีวิตรอดมากขึ้นฟลอยด์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าปกติสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กเหล่านี้จะมีลักษณะตัวสั่นตลอดเวลาเพราะร่างกายของพวกมันสูญเสียความร้อนได้เร็วมากแต่พอฤดูหนาวมีความอบอุ่นมากขึ้นพวกมันก็จะอยู่รอดมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องหนาวสั่นและไม่อดตายเพราะสามารถออกล่าเหยื่อได้ ซูซาน ฮอฟแมนรองศาสตราจารย์ด้านชีววิทยาจากมหาวิทยาลัยไมอามี่ยูนิเวอร์ซิตี้ที่ตั้งอยู่ในเมืองออกฟอร์ดรัฐโอไฮโอโดยเธอชี้ว่าหนูเท้าขาวนั้นได้อพยพผ่านพื้นที่ป่าที่ทำหน้าที่เป็นเส้นแบ่งด้านภูมิศาสตร์ของสัตว์หลายสายพันธุ์ซึ่งหนูเท้าขาวขยายพื้นที่ในอเมริกาเหนือถึงราว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไมล์ในช่วง สามสิบ ปีหรือเกินกว่าที่คาดไว้มากถึง สิบห้า เท่า รองศาสตราจารย์ฮอฟแมนยังบอกอีกด้วยนะครับว่าหนูเท้าขาวแพร่พันธุ์มาจากพื้นที่หุบเขาเทนเนสซีผ่านไปยังชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือและขยายไปยังควิเบกในแคนาดาแล้ว โดยมีการคาดการณ์ว่าภายในปี สองพันห้าสิบ ประชากรหนูจะอพยพไปทางตอนเหนือในจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นโดยมีสาเหตุหลักๆมาจากสภาพภูมิอากาศที่อุ่นขึ้นจนทำให้พื้นที่ป่าซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของพวกมันขยายตัวไปในทิศทางนั้นด้วย การอพยพที่คาดว่าจะเพิ่มสูงขึ้นนี้ครับยังรวมถึงสัตว์สายพันธุ์อื่นๆอย่างเช่นกระแตและก็กระรอกบิน นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าการแพร่กระจายของหนูที่ว่าอาจจะรวมถึงปริมาณของหนูตามบ้านที่อาจจะเพิ่มมากขึ้น เอลลี่ ดิกแมน ผู้อำนวยการบริษัท Triple A Pest Control เปิดเผยว่ามีผู้ที่ติดต่อเข้ามาเรียกใช้บริการกำจัดหนูมากขึ้นตั้งแต่ช่วงฤดูหนาวไปจนถึงฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมาทั้งในพื้นที่ชนบทชานเมืองและอาคารในเมืองใหญ่ ดิกแมนให้รายละเอียดไว้นะครับว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสายที่โทรเข้ามาเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการกำจัดหนูซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงจนน่าประหลาดใจสำหรับช่วงนี้ของปีโดยพวกหนูคงจะมีการปรับตัวและขยายพันธุ์เพิ่มจนมีจำนวนมากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญยังเตือนถึงผลกระทบด้านสาธารณสุขด้วยนะครับเนื่องจากหนูเท้าขาวเป็นแหล่งของเชื้อแบคทีเรียอันก่อให้เกิดโรครามซึ่งสามารถกระจายเชื้อไปสู่เห็บและแพร่มาสู่มนุษย์ได้ โดยอาการของผู้ที่ติดเชื้อแบคทีเรียดังกล่าวจะมีอาการทั้งเป็นไข้เหนื่อยล้าปวดข้อและเกิดผื่นบริเวณผิวหนังและอาจส่งผลร้ายแรงไปยังข้อต่อและระบบประสาท ทั้งนี้รามนะครับถือว่าเป็นโรคที่เกิดจากพาหะนำโรคที่พบบ่อยที่สุดในประเทศสหรัฐ เอริส สมิธวัย ห้าสิบสาม ปีเจ้าของฟาร์มในรัฐเวอร์มอนต์เขาเปิดเผยว่าหลังจากลูกชายของเขาติดโรครามในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปีที่ผ่านมาเขาก็เริ่มใส่ใจเกี่ยวกับจำนวนประชากรหนูและก็เห็บที่เพิ่มมากขึ้นภายในพื้นที่ฟาร์มของเขา ที่ผ่านมารัฐที่พบว่ามีจำนวนหนูเพิ่มมากที่สุดได้แก่รัฐเมน เวอร์มอนต์ และก็นิวแฮมป์เชียร์ซึ่งสำนักงานคุ้มครองสิ่งแวดล้อมของสหรัฐระบุนะครับว่าส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
ขอบคุณครับคุณคมสันและทั้งหมดนี้คือข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ กรุงวอชิงตันผมนพรัชชัยเฉลิมมงคลและคุณนิติการกาลวันขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Voice of America, Washington.
สวัสดีค่ะ คุณนพรัตน์คุณนิติการค่ะ
สวัสดีค่ะคุณธีรรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรัตน์
แสดงว่าห้องครัวหรือห้องที่เอาไว้ทำเค้กกล้วยหอมของคุณนพรัตน์นี่จะมีประชากรเพิ่มขึ้นอย่างนั้นเหรอคะ
ไม่ครับ <laughs> หวังว่าจะไม่มีครับเขาบอกว่ามันแถวๆตาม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 ป่านะครับอย่ามาเลยครับที่บ้านผม
ต้องทำความสะอาด
อ๋อ
ที่เมืองไทยก็มีเยอะจะแย่อยู่แล้วครับอย่ามาอย่าตามผมมาเลย
<laughs> มิกกี้เมาส์ถามหาแล้ว เราต้อง
อืม
กำลังคิดว่า เอ๊ะ ใครได้ประโยชน์จากการที่มีหนูเพิ่มขึ้น พอดีมีข่าวรายงานมาประกอบกันพอดีว่าธุรกิจกำจัดหนูก็ได้อานิสงส์ในการนี้ถูกไหมคะ
ใช่
ได้รับการติดต่อมากมายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ นะฮะคือของ call in ล้นหลามเลยฮะช่วยมากำจัดด่วนจากที่เงียบเหงามานานนะฮะ เป็นมันเป็นเป็นวิกฤตของของของคนหลายคนและเป็นโอกาสของคนกลุ่มหนึ่งนะครับ
ใช่ ค่ะ แต่นำพาโรคมานี่สิคะคุณนิติการเป็นธุรกิจ อ่า เป็นการอพยพมาของสัตว์บางประเภทที่ไม่พึงประสงค์นะ
เป็นผลกระทบ
ทำให้เกิดโรค
ใช่เป็นผลกระทบหลายอย่างเลย
นำพาเชื้อเข้ามาใช่
เพราะว่าไม่เพียงแต่เรื่องของหนูอย่างเดียว ตอนนี้คนอย่างเราก็ต้องระมัดระวังหลายโรคมาแล้วนะคะ ล่าสุดที่บอกว่าเราเจออีกกี่ซีซั่นตอนนี้มี เอ่อ เวอร์ชันใหม่ของโควิดมาอีกแล้วเนาะ คุณนพรัตน์คุณธีรรัตน์
อืม จำเบอร์ไม่ได้แล้วครับ
จำเลขกันไม่ถูกแล้วนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้อ่ะ บี เอ สองจุดเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
ปวดหัวกันเลย
อ่ามีหลายซีรีส์หลายเวอร์ชันแต่ไม่เป็นไรค่ะ
อืม
สามารถทำรายได้ ดิฉันยังสนใจหนูอยู่ <laughs> ทำรายได้จากการ การกำจัดหนู เขาบอกว่ามีสมุนไพรนะ เอาไป เอาไปสู้กับบริษัทที่ใช้สารเคมีกำจัดหนูเนี่ย ดิฉันกำลังดูว่าสมุนไพรไหนที่ทำเงินให้คุณนพรัตน์ไปผลิตสมุนไพรสู้กัน
ไม่ ๆ ๆครับเราไม่อยากทำบาปทำกรรมครับ แต่ว่าจะบอกคุณธีรัตน์ว่าหนูที่นี่หน้าตาไม่เหมือนหนูแถวบ้านเรานะ หนูในบ้าน
อืม
หนูที่เนี่ยผมเห็นตัวมันแล้วแบบเหมือนในการ์ตูนจริง
ตัวเล็กๆประมาณ
ๆ อะ หน้าแหลมเปี้ยวแล้วหูกลม
นิ้วหัวแม่โป้งเราเนี่ยค่ะแล้วก็หน้าแหลมๆ
ๆอืม
ก็คือถ้าดูในภาพการ์ตูนฝรั่ง
ค่ะ
แล้วก็จะเห็นว่าคือหน้าตาแบบนั้นเลยนะคะ
เหมือนเด๊ยเลยครับ เวลามันอยู่ตัวเดียวมันก็น่ารักอะครับ แต่นึกถึงมากกว่า หนึ่ง ตัวจะเริ่มขนลุก
เออแต่
อืม
ครับ
แต่ไม่มาดีกว่า <chuckles>
<chuckles>
ใช่ ใช่ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ฆ่าหนูนะคะ แค่ไล่หนูคุณนพรัตน์เราแค่อยู่ห่างๆกัน
อ๋อเหรอโอเค
มีตะไคร้หอม มีพริกไทย มีใบพลู
อืม
มีใบน้อยหน่า
อืม
เอาให้เขาดมๆมีกลิ่นแถวนั้นใบสาบเสือเหล่านี้
โอเค เราเปิด sideline กันแถวนี้ดีไหมครับ คุณธีรัตน์ส่งออกสมุนไพร
ดีค่ะ <chuckles>
ส่วนเราก็ติดตั้งให้ตามบ้านต่าง ๆ นะ ครับ <chuckles>
เราลองที่บ้านเราก่อน
อ๋อ
แต่บ้าน อย่า บ้านเราอย่ามาเลย
ค่ะ
อ๋อ โอเค <chuckles>
<chuckles> เราก็ไม่อยากเจอมันหรอกครับ <chuckles> คุณธีรัตน์ลองแล้วหรือยังครับแถวบ้านเมืองไทยเราก็เยอะเนาะ
เอาละค่ะก็ถือว่า
<chuckles>
ไล่ ไล่ ไล่ได้หลายวิธีค่ะแถวนี้
อ๋อ
ก็มี
ก็
มีประสบการณ์หลายอย่าง เพราะว่าเป็น เป็นเหมือนเป็นเพื่อนกันแล้วอะ วิ่งวิ่งมาต้องถามว่าตัวนี้ชื่ออะไร ทำไมวิ่ง วิ่งซนจัง
<laughs> ทักทาย
อา
<chuckles>
กันขนาดนั้นเลยนะคะ
เราก็ทำใจ จะบอกผมเป็นเด็กคลองเตยนะ ผมก็อยู่กับมันมาตั้งแต่เด็กแหละครับ บางทีมันวิ่งมาชนขาผมก็ อือฮึ
ค่ะ
<chuckles>
เอาละค่ะ เราก็กำจัดเนอะกำจัดหมายถึงว่าทำให้อยู่ห่างกันไป
เออ ไปไกล ๆเรา
เพื่อไม่ให้นำโรคมา
ครับ
วันนี้ได้ข่าวดีๆมากมาย ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก วี โอ เอ นำโดยคุณนพรัตน์คุณนิธิการนะคะ และทีมงาน วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ